บ้านหรูจอย รินลณีหลังแยกทาง ก่อนหน้านี้ ออยธนาสุทธิกมลกลับยอมรับเปิดหมดใจว่ารักอดีตแฟนสาวจอย รินลณีศรีเพ็ญมากที่สุดในชีวิต ที่ผมไม่ค่อยตอบคำถามสื่อเรื่องความรัก เพราะไม่อยากพูดเกี่ยวกับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี เวลาเลิกกันผู้หญิงจะเป็นฝ่ายเสียหายครับ อะไรก็ตามผมไม่อยากให้คนอื่นพูดถึงแฟนเราครับ ไม่ชอบคิดว่าเป็นเรื่องของคนสองคนครับ ความรักที่ผมคบนานที่สุด สี่ ปีครับ สั้นที่สุดก็ หนึ่ง ปีครับ ผมรักทุกคนที่ผมคบ ถ้าคบไปแล้วมันไม่ใช่ ผมก็ไม่ฝืนครับ ส่วนใหญ่ผมเป็นคนบอกเลิกครับ บางครั้งผู้หญิงอยากจะบอกเลิก แต่อาจจะไม่กล้าพูด ผมว่าหน้าที่นี้เป็นของผู้ชายที่ต้องพูดครับ มันจะได้ไม่เลวร้ายไปกว่านี้ น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด ส่วนใหญ่ที่เลิกกันจะเป็นเรื่องของนิสัย ต่างคนต่างปรับตัวกันไม่ได้ เรื่องราวผ่านมานานถือว่าเวลาเยียวยาได้จริงๆ เพราะไม่นานมานี้ถือเป็นกระแสข่าวที่ทำให้แฟนๆยุค เก้าสิบ ตกอกตกใจไม่น้อยกับข่าวลือส่อเตียงหักรักร้าวของพระเอกและอดีตไอดอลยุค เก้าสิบ ออยธนาสุทธิกมลกับภรรยาและแม่ของบุตรสาวเธอวงระวีทองคำกูล ซึ่งล่าสุดหนุ่มออยออกมายอมรับว่าได้ความรักมีปัญหาจริงและได้ถอยห่างออกมาทบทวนความสัมพันธ์กันสักพักแล้วและอีกหนึ่งคนที่ถูกโฟกัสมากที่สุดก็คือสาวจอย รินลณี อดีตคนเคยรักครั้งสมัยวัยรุ่นที่ปัจจุบันกลายมาเป็นเพื่อนและกัลยาณมิตรที่ดีของหนุ่มออย ก็เข้ามาส่งกำลังใจให้เช่นกัน แต่ไม่นานมานี้สาวจอยได้มาอัปเดตหัวใจจอยอยู่วงการมามากกว่า ยี่สิบห้า ปี บอกเลยไม่เคยมีงาน แต่เรื่องนี้ไม่ค่อยพูดถึงเรื่องการมีแฟน วันนี้โสดหรือไม่โสด โสดค่ะ ถามว่ามีคนเข้ามาจีบไหม ไม่มีนะ แต่จริงๆก็คุยนะคะ แต่จอยเป็นคนที่ค่อนข้างที่แบบเร็ว ถ้ารู้สึกว่าไม่ใช่ก็จะตัดจบเร็ว ไม่อยากให้เขาเสียเวลา เราเสียเวลา จริงไหมที่บอกว่าจอยไม่อยากมีครอบครัว จอยไม่ได้บอกว่าตัวเองต้องโสดไปตลอด แต่จอยไม่ได้มีภาพของการมีครอบครัวตั้งแต่เด็กๆ ไม่ใช่ว่าพอเราอายุเท่านี้แล้วเรารู้สึกแบบนั้นนะ แต่ว่าเป็นคนที่อยู่กับครอบครัวแล้วไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิต ไม่ได้รู้สึกว่าวันหนึ่งจะมีครอบครัวแล้วเป็นยังไง ไม่เคยนับ สมมุติเราคบใคร เราเลิกกับใคร นักข่าวจะต้องถาม เลิกไปกี่ปีแล้ว ไม่มีแฟนมากี่ปีแล้ว เอาจริงๆชีวิตเราไม่เคยนับรู้สึกว่าความรักแบบครอบครัว ความรักแบบเพื่อน ความรักมีหลายรูปแบบ เราไม่ต้องไปโฟกัสว่าต้องเป็นความรักแบบแฟนเท่านั้น ถึงจะทำให้เราแฮปปี้ หรือว่าอะไรคิดว่าตัวเราไม่ได้เลือกเยอะ หรือเป็นคนเลือกเยอะ ก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้ไม่สามารถตอบได้ แต่จอยมีความรู้สึกว่าเราคบใครก็ต้องทำให้เรามีความสุข แล้วชีวิตเราดีขึ้น เพราะเรารู้สึกว่าชีวิตเราดีอยู่แล้ว